เคยสงสัยไหมว่า คำพูดของเราในแต่ละวัน มันไปตกอยู่ที่ไหน มันหายไปในอากาศเหมือนเสียงที่จางหาย หรือมันฝังลึกลงในใจของใครบางคน แล้วกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตเขาไปตลอดกาล บางครั้งเราก็พูดออกไปเพียงเพราะอารมณ์ บางคำพูดเราไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ แต่กลับกลายเป็นชนวนไฟเล็กๆที่เผาไหม้ความสัมพันธ์ ความรู้สึกและแม้กระทั่งเผาใจตัวเราเองอย่างช้าๆ เรารู้ว่าการกระทำสร้างกรรม แต่บางคนลืมไปว่าคำพูดก็สร้างกรรมได้ไม่แพ้กัน ลองจินตนาการว่าแต่ละคำพูดคือหินก้อนเล็กๆที่เราหย่อนลงในน้ำ ก้อนหนึ่งทำให้น้ำกระเพื่อมเบาๆ แต่อีกก้อนอาจทำให้คลื่นซัดถึงฝั่ง และถ้ามันหนักพอ มันอาจทำให้เรือของใครบางคนล่มก็ได้ บางคนพูดคำเดียว ทำให้คนอีกคนลุกขึ้นสู้อีกครั้ง บางคนก็พูดคำเดียว ทำให้คนอีกคนหมดแรงแม้แต่จะหายใจ เราทุกคนล้วนมีอาวุธในมือ โดยไม่ต้องจับมีดไม่ต้องพกปืน อาวุธนั้นคือคำพูด เคยเห็นไหม คนพูดเก่งใช้คำได้อ่อนโยน พูดแล้วใครๆก็อยากเข้าใกล้ คนแบบนั้นมักมีแสงในตัวเอง โดยไม่ต้องแต่งเติมอะไรเลย เขาไม่ได้พูดเพราะจะได้อะไรกลับมา เขาแค่รู้ว่าการพูดดีคือการทำบุญแบบหนึ่ง เพราะทุกคำพูดดีๆ มันเหมือนหย่อนเมล็ดบุญลงในใจคนฟัง และสะท้อนกลับมาทำให้ใจของผู้พูดเย็นลงสว่างขึ้น ในทางกลับกัน คนที่ชอบพูดถากถางดูถูกเสียดสี หรือพูดด้วยเจตนาให้คนฟังเจ็บปวด ลองสังเกตดูเงาของใจคนแบบนี้ มันจะเริ่มมืดเริ่มเศร้า เริ่มเย็นชาแบบที่เจ้าตัวอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะเขาสร้างเวรด้วยวาจาทุกวัน โดยไม่รู้ว่า เวรมันไม่ต้องมาตอนตาย แต่มันเริ่มทำงานตั้งแต่ยังมีลมหายใจ สิ่งที่เราพูดออกไปคือกระจกสะท้อนสิ่งที่เราเป็น หากพูดด้วยความเมตตา แสดงว่าใจเรามีเมตตา หากพูดด้วยความโกรธ แสดงว่าใจเรายังเต็มไปด้วยไฟ และไฟนั้นเผาคนอื่นได้ แต่สุดท้ายมันจะเผาใจเราก่อนเสมอ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้คนเงียบแบบไม่พูดอะไรเลย แต่ท่านสอนให้เรารู้ว่า ควรพูดเมื่อถึงเวลา พูดด้วยความจริง พูดอย่างอ่อนโยน และพูดด้วยเจตนาดี เพราะคำพูดดีๆ ไม่ได้แค่ไม่ทำบาป แต่มันคือการสร้างบุญทุกครั้งที่ปากเราเปล่งเสียงออกมา มีคนเคยถามว่า แค่พูดไม่ดีมันจะเป็นเวรได้จริงเหรอ ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่โดนดูถูกซ้ำๆทุกวัน โดนตอกย้ำว่า ไม่เก่งไร้ค่าไม่มีทางดีขึ้น คำเหล่านี้อาจกลายเป็นเชือกมัดใจเขาให้ไม่กล้าลุกไม่กล้าก้าว ไม่กล้าหายใจเต็มปอด และถ้าคนที่พูดคือคนใกล้ตัว เช่นพ่อแม่ครูหรือคนรัก เชือกเส้นนั้นจะยิ่งรัดแน่นจนเขาอาจไม่เหลือพื้นที่ให้ความหวังอีกเลย เวร อาจไม่ได้เกิดเป็นภัยทันตาเห็น แต่มันอาจเกิดในรูปของ ความเย็นชาที่ย้อนกลับมาใส่เรา เราอาจรู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่อยู่ในหมู่คน อาจถูกเข้าใจผิด ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ อาจถูกตัดขาด ทั้งที่อยากรักษา ทั้งหมดนั้น อาจเริ่มจากคำไม่กี่คำที่เราพูดออกไปในวันที่ใจไม่มีสติ แต่ข่าวดีคือ คำพูดก็สามารถชดใช้กรรมได้เช่นกัน ถ้าเราเคยทำร้ายใครด้วยคำพูด ลองกลับไปขอโทษ ถ้าเราเคยพูดร้าย ลองเริ่มพูดดี ถ้าเราเคยใช้วาจาเปรียบเสมือนมีด ลองเปลี่ยนมันเป็นผ้าพันแผล พูดเพื่อปลอบ พูดเพื่อเข้าใจ พูดเพื่อให้กำลังใจไม่ใช่พูดเพื่อเอาชนะ คำพูดดีๆ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนคนฟัง แต่เปลี่ยนคนพูดด้วย มันฝึกใจเราให้เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้น มันสอนให้เราฟังมากกว่าพูด มันทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราเลือกที่จะพูดช้าๆ พูดอย่างมีเจตนา ชีวิตเราจะมีพลังมากกว่าการพูดแบบปล่อยอารมณ์ให้พาไป และเมื่อเราเริ่มฝึกอย่างจริงจัง เราจะรู้ว่า คำพูดที่มีบุญไม่จำเป็นต้องยาว บางทีก็แค่คำว่า ไม่เป็นไรนะ บางทีก็แค่เราอยู่ตรงนี้ หรือเพียงแค่ขอบคุณและให้อภัย คำสั้นๆ พวกนี้มีพลังมากกว่าคำพูดยืดยาวที่ไร้หัวใจ และบางทีคำเหล่านี้ คือทางออกของเวรกรรมที่เราสะสมไว้ไม่รู้ตัว สุดท้ายนี้ ลองถามตัวเองอีกครั้ง วันนี้เราพูดอะไรออกไปแล้วบ้าง คำพูดเหล่านั้นสร้างบุญหรือสร้างเวร มันทำให้ใจเราสว่างขึ้นหรือมืดลง คำตอบอยู่ที่เรา อยู่ที่ลมหายใจต่อไปนี้ เราจะเลือกเปลี่ยนคำ เพื่อเปลี่ยนกรรม หรือปล่อยให้คำพูดซ้ำๆ ทำร้ายทั้งใจคนอื่นและใจเราเองต่อไป เลือกได้เลยนะ เพราะกรรมไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันเริ่มจากคำพูดที่เราเลือกในทุกวัน บางคนอาจจะคิดว่า พูดไปดีแค่ไหน สุดท้ายคนก็ยังไม่เห็นค่า หรือเคยพูดดีแล้ว แต่โดนเอาเปรียบโดนหักหลัง แต่ลองถามใจลึกๆว่า ที่เราพูดดีนั้น พูดเพื่อให้คนยกย่อง หรือพูดเพราะอยากรักษาใจตัวเองให้อยู่ในทางที่ถูก การพูดดี ไม่ใช่เครื่องมือเพื่อเรียกรางวัลจากใคร แต่มันคือการวางฐานของใจตัวเองให้มั่นคง เพราะสุดท้ายคนที่ได้อยู่กับคำพูดของเรามากที่สุด คือเราเอง คำพูดที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความสงบ มันจะย้อนกลับมาทำให้ใจเรารู้สึกอบอุ่น แม้ไม่มีใครตอบแทน ในขณะที่คำพูดที่เต็มไปด้วยความเกลียด และโกรธ แม้เราจะชนะการโต้เถียงในวันนั้น แต่ใจเราก็จะแพ้ในระยะยาว แพ้ให้กับความร้อนที่ไม่มีวันจบ ทุกคำที่เราพูด คือจดหมายที่ส่งถึงกรรม ถ้าเขียนด้วยความเข้าใจ กรรมก็จะตอบกลับมาด้วยความนุ่มนวล แต่ถ้าเขียนด้วยความโกรธ กรรมก็จะส่งผลคืนด้วยความเจ็บปวด ไม่ใช่เพราะโลกไม่ยุติธรรม แต่เพราะธรรมะคือกฎของความจริง สิ่งที่เราทำไว้ทางวาจา มันไม่เคยหายไปไหนเลย มันซึมอยู่ในใจคนฟัง และมันซึมอยู่ในวิถีชีวิตของเราเอง ลองสังเกตดูว่า คนที่พูดจาดี อ่อนโยน แม้ไม่ได้ร่ำรวยหรือมีตำแหน่งใหญ่โต แต่เขามักมีคนคอยช่วยเหลือ มักมีคนให้เกียรติและมีความสุขทางใจ ในขณะที่บางคนเก่ง พูดคมตรงแรงดูเด็ดเผ็ดมัน แต่สุดท้ายกลับต้องอยู่กับความเหนื่อยล้า ไม่ไว้ใจใคร และถูกมองเป็นภัย เพราะวาจามันสร้างสัญญาใจ กับโลก พูดดี โลกใจดีกลับ พูดร้าย โลกก็แข็งกลับ มันเป็นสมดุลธรรมชาติ ที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ บางครั้งเราไม่สามารถควบคุมคำพูดของคนอื่นได้ แต่เราควบคุมคำพูดของตัวเองได้เสมอ และนั่นคือพลังที่แท้จริง ไม่ต้องรอให้ใครเปลี่ยน เราเปลี่ยนวิธีพูดของตัวเองก่อน พูดให้นุ่มขึ้น พูดให้อ่อนโยนขึ้น พูดให้นึกถึงใจเขาใจเรา เพราะทุกคำพูดดีๆ ที่เราปล่อยออกไป มันคือการส่งแสงออกจากใจ และวันหนึ่ง แสงนั้นจะหาทางย้อนกลับมาเติมเต็มใจเราด้วยเช่นกัน คนบางคนพูดแค่คำเดียว แต่ทำให้ทั้งห้องเงียบลงได้ คนบางคนพูดแค่ประโยคเดียว แต่เปลี่ยนความเชื่อของคนทั้งชีวิต นั่นคือพลังของวาจาที่ออกจากใจที่มีปัญญา หากเราอยากให้ชีวิตเบาลงเวรเบาบาง ลองเริ่มที่ปาก เริ่มที่คำ เริ่มที่เจตนา วาจาดี คือวาจาที่กลั่นมาจากใจที่สงบ และใจที่สงบ คือใจที่ไม่มีเวรกับใครแม้แต่กับตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าประมาทคำพูด อย่าคิดว่าแค่พูดเล่นไม่มีผล อย่าคิดว่าไม่ได้คิดอะไรแล้วจะไม่เกิดกรรม ทุกคำพูดมีพลังเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะใช้พลังนั้นสร้างบุญ หรือสร้างเวร เลือกให้ดีในทุกครั้งที่เปิดปาก เพราะเรากำลังเขียนชะตาของตัวเองในทุกคำที่พูด และจงเชื่อเถอะว่า พูดดีมีบุญ พูดร้ายได้เวร ไม่ใช่แค่คำขู่ แต่คือความจริงของชีวิต